สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเส็งออกง่ายใจชั่วมื้อนี้บีมจะมาอัปเดตรถราคาโปรโมชั่นอีกคันหนึ่งกันจ้าพี่น้อง ผู้ใดนอกจากที่กำลังตามหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ได้เป็นตัวออปชั่นมีมาให้ครบๆบอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้จ้าและตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถครอบครัวนำเข้ากับ TOYOTA ESTIMA รุ่น 2.4G ปี 2009 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้จ้าพี่น้อง และคันนี้จัดราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 499,000 บาทเท่านั้นจ้า และคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ ผู้ใดสนใจอยู่สามารถโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสด บีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้ะ มาจากบีมจะพาไปเบิ่งออปชั่นและก็โครงสร้างตัวรถของคันนี้กันแน่จ้ะพี่น้อง เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะ
สีตัวรถคันนี้นอกจากการสิได้เป็นตัวสีเทาเดิมมาจากโรงงาน และกระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัวเส้นโครเมียม และไฟตัวรถคันนี้ก็ได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์จากก่อไฟสภาพสวยบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวด้านหน้ากันชนคันนี้เขามีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้นำจ้ะพี่น้อง มีไฟตัดหมอกมาให้อีก2คู่นะคันนี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ และเครื่องยนต์คันนี้นอกจากการสิได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.4 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมัน และโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยแต่ว่ารถคันนี้บ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้ะ100%หัวน็อตฝากระโปรงบ่มีห้อยแกะห้อยไขแผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยจ้าและออปชั่นด้านข้างตัวรถล้อแม็กคันนี้สภาพสวยจ้ะได้เป็นตัวล้อแม็กเดิมมาจากโรงงานบ่มีห้อยคดห้อยดุงมาเลยจ้ะคันนี้สภาพสวยอีหลีจ้ะพี่น้อง และกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมในตัวด้ามจับประตูคันนี้พี่น้องมีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกรถมาให้นำจ้าและซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งหัวน็อตคันนี้บ่มีห้อยแกะห้อยไขจ้าสติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้อยู่ครบบ่มีห้อยสาดสีพ่นสี และห้อยตอกเมกอาร์คฝั่งคนนั่งคันนี้ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์คเดิมมาจากโรงงาน หัวน็อตฝั่งนี้ก็บ่มีห้อยแกะห้อยไข และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องคันนี้ภายในได้เป็นตัวสีทูโทนจ้าได้เป็นตัวสีเทาตัดกับสีเบจตัดกับตัวลายใหม่อีกชั้นหนึ่งกันอีกจ้ะพี่น้อง มี Airbag มาให้อีก2คู่นะออปชั่นคันนี้บีมบอกเลยว่าเขามีมาให้จัดเต็ม และคันนี้เขาได้เป็นตัวกุญแจ keyless แบบกดปุ่มสตาร์ทจ้ะพี่น้องเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทคันนี้ระบบไฟเครื่องยนต์ทำงานได้ตามปกติ จอคันนี้ก็ได้เป็นตัวจอของ Kenwood มาแล้วจ้ะพี่น้อง สามารถดูหนังฟังเพลงได้เป็นจอทัชสกรีนสามารถใช้งานได้ตามปกติ และตัวแอร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวแอร์ปรับออโต้จ้ะพี่น้องใช้งานง่ายและแอร์เย็นทั่วคันเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้พี่น้องดีไซน์เป็นแบบขั้นบันไดใช้งานง่ายสภาพตัวเบาะคันนี้ก็ได้เป็นตัวเบาะหนังมาแล้วจ้าเบาะหนังสภาพสวยทั้งหมด3แถวตอนร่องรอยการใช้งานคันนี้เขามีมาน้อยอีหลีจ้ะพี่น้องและคันนี้เขาได้เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้ามาถึง2คู่หน้าออปชั่นมีมาให้จัดเต็มที่นั่งผู้โดยสารบีมบอกเลยว่าภายในโคตรกว้างกันเลยจ้ะพี่น้องและคันนี้เขาเป็นกุญแจ keyless เนาะจ้าสามารถเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้จากกุญแจก็ได้พี่น้องหรือว่าเปิดจากประตูก็ได้จ้าและออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้องคันนี้เขามีสปอยเลอร์มาให้สีเดียวกับตัวรถมีไฟเบรกดวงที่3กระจกด้านหลังได้เป็นแบบไร้ฝาและด้านล่างกันชนเขามีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก4ตำแหน่งออปชั่นมีมาให้จัดเต็มมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก2ตำแหน่งกันเลยจ้ะพี่น้องและออปชั่นคันนี้ยังบ่พอจ้ะพี่น้องเขาสามารถเปิดประตูท้ายได้จากรีโมทก็ได้จ้ะกดค้าง1-2 วิเท่านั้นพี่น้องประตูท้ายก็สิเปิดให้เราเองอัตโนมัติออปชั่นคันนี้เขามีมาให้จัดเต็มและคันนี้พี่น้องยังบ่พอมีซันรูฟแบบไฟฟ้ามาให้นำจ้าบีมบอกได้ว่าคันนี้ออปชั่นก็ดีราคาก็ดีจ้ะพี่น้องจากปกติ 699,000 บาทมื้อนี้พี่น้องเอาไปแค่ 499,000 บาทเท่านั้นจ้าและออปชั่นคันนี้ยังบ่พอเบาะแถวตอนที่3สามารถพับเก็บและก็เปิดแบบไฟฟ้าได้นำจ้ะพี่น้องบีมบอกได้ว่าออปชั่นคันนี้เขามีมาให้จัดเต็มประตูสไลด์ไฟฟ้า2บานประตูหลังสามารถเปิดได้และเบาะแถวตอนที่3สามารถพับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้าออปชั่นมีมาให้ครบๆ 499,000 บาทเท่านั้นเด้อจ้าพี่น้องซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดฟรีแวตให้อีก 7% และออปชั่นด้านข้างตัวรถพี่น้องสีตัวรถฝั่งคนขับคันนี้สีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยลักยิ้มและคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้รอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานกระจกมองข้างปรับมุมมองพับเก็บแบบไฟฟ้าได้นำจ้า Airbag คันนี้ก็มีมาให้พี่น้องคันนี้ออปชั่นมีมาให้จัดเต็มและสภาพตัวเบาะฝั่งคนขับนอกจากเบาะหนังสีเบจแบบปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมด8ทิศทางออปชั่นคันนี้มีมาให้จัดเต็มราคาก็ถูกจ้ะพี่น้อง 499,000 บาทเท่านั้นจ้าซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้และรับประกันให้เลยจ้ะว่ารถคันนี้สามารถโอนได้แน่นอน 100% หากตรวจพบเจอว่ารถมีชนหนักมาเฮารับซื้อคืนแน่นอนจ้าเต็มจำนวนโดยบ่หักค่าเสื่อมสภาพสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1 1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้ะบีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอช้าอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานกวางเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า